หมูนี่บ่เอา
สวัสดีค่ะพี่น้องตอนนี้น้ำก๋วยเตี๋ยวเฮากำลังขายดีค่ะสิหมดแล้ว เอาคือบ่ลวกหม้อนั่นให้น้ำนัวมันออก
ลวกกันน้ำนัวแม่หมูแม่สมรสเด้
อืม อันนี้ถ้าลวกผักกับลวก
ลวกน้ำใส โอ้ ลวกน้ำหมูก็ลวกน้ำ
ลวกน้ำหมูให้มันมัวให้มันอันนี้
ไอ้เลือดมื้อนี้เขาก็ลงในน้ำนั่นเบิดล่ะ
ค่ะพี่น้อง
เอาพื้นใส่อีกบังให้น้ำมันเดือดบวกๆขึ้นเนาะ
หม้อทางบนก็ใส่ได้เด้เพราะว่าปรุงอันนี้
เออทางคุณกับปรุงคือกันเด้อน้ำทางคุณก็ใส่ได้
อืมก็ละดูให้
มีจักพูดมานี่
เอาหัวแก้นเท้าแกมไปน้ำ
ถุงถุงมีอีกบ่เอาไปฝากพี่ลำพันธ์นำแหน่ สามถุง
ของเด็กน้อยใส่หยังได้หยัง บ่ต้องใส่หยังใส่แต่หมูกับน้ำเท่านั้น
เด้อค่ะพี่น้องผู้ใดอยู่ไกลมากินเด้อค่ะ จักถุงละแปดถุง เฮ็ดอีกอันจักสามถุงไปฝากพี่ลำพันธ์นำแหน่ เส้นเล็ก เส้นหมี่ ปลาอำนาจรถเมล์ พี่ลำพันธ์สามถุง แต่บ่มีรถมา
เกี่ยไงเรากินมาสิ
เจ๊ใหญ่บ่กินอันนี้บ่กินหมู
เออ เอาเอาเขียดจะหน้าเขาเดือดลวกไปแล้วไหม
<laughs> อยู่ขี้ดินด้วยกัน
ก๋วยเตี๋ยวเขียดจะหน้าไหม
ทุกคนหมู
อีถั่วงอก เพียเพีย
เริ่มหมู
ตัวงอกเตี่ยป๊าดบินไปเห็นตัวงอกเตี่ย ได้ผักเยอะๆ ถ้าไอเฮ็ดได้ผักหน่อยๆเต็มหน่อยๆได้ได้หลายหรอก
อันปิด ห้องน้ำบ่ล่ะล้างห้องน้ำบ่หั่นล้างอ่าง
บ่บ่ได้ปิดแต่ไอล้างอ่างแล้ว
โอ้ย
ไอล้างสะอาดเบิดแล้วอ่าง
เจ้าปิดก๊อกบ่บัดนี้
บ่
โอ้ยปัญญาเอ้ย
แบบไหนวะ
หนูเปิดอ่างล้างแหมเจ้าได้ปิดก๊อกไว้บ่
ใส่พี่เด็ก
ไอ้ก็ว่าอยู่น้ำคือบ่เต็มเป็นวะ
เจ้าก็ ก็คือพากินปลากินหยังดูอยู่นี่ล่ะพ่อบ่อยากให้ไปกินหมู
บ่แม่น ไอ้กินถั่วงอกหลายมื้อเช้ามันเลยโง่
แทนที่ถั่วงอกมันสิงอกออกมาเดะสมอง
บ่ มีแต่น้ำคือบักนาวนี่ในหัว
เล็กน้อยพ่อเราบอก อันนี้เนี่ยสองถุงพอแล้ว อันนี้ของอันนั้น
เดี๋ยวลำพัน
ให้เส้นหมี่กับเส้นเล็กไปให้เขาเจ้าโลด
เอานี่ เอา
น้ำ <laughs> น้ำเราอ่อนละติดละจ้ <laughs> สิพอกันว่าน้ำ
อันนี้เอา
ว่าเพิ่มน้ำไว้ว่าเพิ่มเนาะ
เอาหมอทั้งหมดนั้นได้ตักเด้ล่ะ
อ่าครับหมอ
ก็เลยตามมันกับบกน้ำกันคือเก่า
เฮาตัก เออหมดแล้วล่ะ
เบิดแล้วล่ะนี่ก็สิเบิดแล้ว
หมดหมดแล้วล่ะ
อืม
เพิ่มน้ำไว้แล้วก็อยากดึงเอาออกมาตัว
เอาบอกแหน่
ลงอีกแล้วบ่อ้างเอ้ยไว้แท้
จังหวะ
เอานี่แหม่คันบ่ทันตัก
เออโอ้ย พี่ผักบุ้งนี่เห็นผักบุ้งไปดิ
เอาผสมกันไปอย่างละนิดอย่างละน้อยผัก
โว้
ไปซื้อเพิ่นมันก็ได้น้อยเทิงบ่อิ่ม
อืม
ยังไม่นั่งมักเส้นนี้ นี่เราเส้นยัง
แจกกันไปค่ะพี่น้องแจกกันไป
เส้นนี้เออ อืม
พ่อบอกของแม่ป่ะ
เอาเอ้ยเส้นนี้
ไผ
อันนี้ของนางปู ไม่ไม่เวอร์
ก็คือหอดยายจอยทั้งเทือว่ะ
อืม
เขาหาไม่เก๋ไม่เก๋อาวิดีโออยู่
มานี่ ไอ้สิบอกนี่ อยู่ข้างในหม้อก๋วยเตี๋ยวมันสิเป็นโครงหมูเด้
มาเอาบ่ล่ะ
เวลาเราตักน้ำเราตักโครงใส่น้ำโครงหนึ่งสิไหมเข้าใจปะ
เออ แม่น
ครับผม
สามถุง
อันนี้เดี๋ยวเสร็จ
อืมก็
อันนี้ครบ นี่เอานี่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 แมงวัน
ค่ะพี่น้อง
แล้วลวกนี่กัน
เจาะ เอา
สิบถุงพอดีสิบเอ็ดถุงบ่
เจ็ดถุง
สิบเอ็ดถุง
ถุงละสี่สิบสี่ร้อยสี่สิบบาท
<laughs> สี่ร้อยสี่สิบสิบเอ็ดถุงพี่น้อง
ก๋วยเตี๋ยว
ถ้าสมมุติไปกินร้านนี้ครับ
พ่อใหญ่สารกินอีกสามถ้วยร้อยซาว
เมษาอีก
เมษาอีก
ย้ายอีก ผมก็กินหลายเด้พี่น้องผมกินทั้งสามถ้วย
อืม
ผมว่ามันบ่บ่ค่อยแซ่บผมก็เลยบ่กินต่อครับ
อืม
แต่แต่
เส้นเส้นเล็กเลยเนาะ
นั่นก็
อืมเส้นเล็กนั่นแหละอันเรื่องอันใด
เอาเศษ
เอา
กันเลย
เล็กรถ
เออให้
ไปโลด
เศษเล็กรถ
ไปเก๋นี่ล่ะ
อืม
ผสมกันก็เอาไปโลด
เออ ผมกันรถมามันเบิดบางทีแล้วก็แล้ว
เขาเขาบอกว่าให้แม่ส่งแม่อยู่
มีเส้นมีอยู่นี่มีถุงนึงท่านใครจะเอา
เขาให้ไปส่งแม่ เขาให้ไปส่งแม่จอยอยู่
เส้นเล็กมาให้เพิ่นก็ได้ท่าน
ฮะ
ค่ะพี่น้องหมอเฮาก็กำลังบก
นี่ยังก่อน
หมอกำลังบก ผสมกันก็ได้
เขาว่าสิแม่ส่งหมูอื่นมาสั่น
เอ้ยไปเอ็ดไปเอ็ดมันนี่
ไปไหน ฮะ อย่างเงี้ย
ไปตัดเลยไปเอ็ด
แม่
เอาเนี่ยจะลวก
เออตักหัวขี้เถ้าใส่น้ำโครงกระดูกใส่น้ำแม่นแล้ว
มากเด็กนี้
ต้องถูกต้อง
เขาไป
โครงกระดูกเยอะจังเลย
นี่เอาเลือดมาใส่หม้อนี่ก็ได้หม้อนั้นที่เป็นน้ำใสก็ได้เฮ้ยหม้อนี้มันขุ่นแล้ว ตักมาใส่กันก็ได้มัน
โอ้ยอยาก
มันจะ
ปรุง
มาเลยเป็นบ่
นัวไหม
ปรุงคล้ายๆกันไหมปรุงตักอันนี้มาใส่พี่ไหม มันสิไหม้หม้อ
ฮะ มาบอกว่าจะเขาจะเดือดปะ ยังหาไหม ยังหาเขาก็จะเปิดโรงเรียนนะ
เอาเลือดใส่เลยไหม
อืมเอาเลือดใส่นี่ก็ได้
แม่ หลานก็ไม่ต้องเขาจะเดือนตัว
เอาลงคนโลด แมงวันสิลงก่อน <laughs>
ผู้ใดแมงวันจะปวดแขนเลย
อยู่นั่นแม่เก๋จังเดือน เนาะ
ใส่เหมือนได้เด็ก อย่าเอาตอนลงเรื่อง
เฮ็ดให้หั่น
เอาอั่น
ยังไม่เก๋จังเดือนเนาะ สิงหาเขาก็จะเปิดไหม
หมดเลยปะ
หมดเลยเอาตักน้ำร้อนลงในนี่ก็ได้
อยู่น้ำยา ไปอยู่ไปอยู่น้ำยาเดือนหนึ่งอยู่น้ำแม่เก๋เดือนหนึ่ง
ตักเร็วๆ ตักเร็วๆ เทลงเลยติบัดนี้เทลงเลย
ไม่เด็กเก่งนี่ ไปเฮ็ดเด้อ
โอเคนั่นล่ะมันข้นแล้ว
เอาดีๆนะเฮา
ล้างอีกแน่ล้างเออเสียดายมัน
อย่าขวางเลย
นี่แหละ
ถ้าเจ้าไปตกตอนเดือดแดงจึ้งๆว้าย
เอ้ยมึงนั่นซื้อมาแน่แดงแดงใจวายอยู่ปิดไว้
ไปอยู่
อืม
ก่อนปะ
บ่มันสุกแล้วน้ำมันร้อนอยู่
คนละเดือนคนละเดือนเนาะ
ฮะ
โครงกระดูกน้ำเย็นลืม
โค้งเดียว
อยู่ไตๆล่ะโครงกระดูกมันตักบ่ลง หลายคัก เออได้แห้งพร้อม ลงบ่ได้ซ้ำบัดนี้
น้ำปูมันอยู่ไสล่ะ
อือฮึ
เออ
โอ๊ยแสบตาพี่น้อง มาค่ะพี่น้องพิกัดบ้านแพงค่ะพิกัดบ้านแพงผู้ใดอยากกินมาเอาเด้อค่ะ อันนี้ได้ประมาณสิบสองถุงบ่ฮึเท่าใด สิบเอ็ดถุง เนาะค่ะ
หนังยางมันอยู่ไสหมด
นี่น่ะมาอยู่เสีย พวกคนนั้นอย่างพวกถุงแล้วก็พวกนั้นอย่าง
ครับ
<laughs> อะไรให้เป็นพูดเป็นพูด
มาพร้อมเนาะ น้ำปูอยู่ไสอยู่เฮียนบ่
ก็บ่รู้คือกันครับผม
เดือนหน้านี่ก็เดือน
เราว่าให้สังเกตเมียเราถือกระสอบอยู่ข้างทางแล้วว่าซั่น
กันยาเดือนพฤษภา
เราอยู่เฮียนยายผาบ่ล่ะ
พฤษภามิถุนากรกฎาคม
กินพอใจหลาย เอ้าแล้วน้ำตกคือบ่ใส่
เดี๋ยวน้ำใส
น้ำตกมันเดือดแล้ว
สามคนนั่นล่ะ
น้ำใสได้น้ำใส กับของหินของเด็กหน่อยของแม่
พฤษภามิถุนากรกฎาสิงหาพุ่นน่ะเขาก็จะเปิด
น้ำใส ย่าน้ำใสบอก เออน้ำใส น้ำใสหมดละ หมดจังได๋ใส่เลือดไปแล้ว
มันยังนัวกว่ากันดอกน้ำตกนี่
แม่นตกมันแซ่บกว่ากัน
นัวกว่ากัน
เอาเรื่องมาเลย แต่ว่าให้เด็กน้อยไป โอ้ยแสบตา
ไปทั้งหมดเอาอันนี้หน่อยเด็กน้อยเอาน้ำกัน
ครับ
นั่นขยะ
และเด็กหน่อยเดี๋ยว
ฮะ
ยังบ่ถิ้มขยะอยู่
เนี่ยก่อน
ไม่หลดไม่พี่ แสบตาดอก
ว่า
สุกแล้วมันบ่ได้นั่นดอก
เนี่ย อุตสาห์จะที่ว่าวันที่สามสิบจะได้รับมือถือ
<laughs> เตือนความจำบ่
เออเอาสิเกี่ยวแล้วอย่ามันลืม
พู้นน่ะน้ำเข้มข้นก้ว่ากัน
โอ เสียบท้องนี่ เข้มข้น
เขาเตือน
เข้มข้น
ว้าย
น้ำตก
งวดนั้นไปเฮ็ดโรงทานอยู่โรงบาลศูนย์โอ๊ยผู้เฒ่าต่อคิวบักหลายหนึ่งลวกเส้นจนว่าเอ็นมือจัง ลวกบ่ทันแหม บัดนี้แก๊สจั่งมาหมด
มันเหลืออยู่ชิ้นเดียวคือว่า
ใช่ไหม
แก๊สจั่งมาหมดหลุโตนผู้เฒ่าว่าซั้นพี่น้อง อยากให้เพิ่นได้กินนำ ต่อคิวว่าแม่นอั่น ค่ะฝาก โอ้
ก็ยังเหมือน ใช่กินก๋วยเตี๋ยว
นี่ค่ะพี่น้องถ้าเราไปซื้อเขาเจ้ามันก็แพงเนาะค่ะแพง ก็ญ้อนว่าอยากก็จั่งซื้อเนาะบัดนี้เราเอาเงินสี่ร้อยมาเฮ็ดกินเราก็สิได้หลายถ้วยได้เป็นหม้อหนึ่งเลยค่ะเราไปซื้อโครงกระดูกหมูมา มาเฮ็ดน้ำซุปห้าสิบบาท
โอ้ถุงขาดอืม
ครับครับเดี๋ยวเดี๋ยวนี้ถุง นี่ที่ตะกร้าสิตะกร้าถุงนี่เยอะแยะเลย นี่ นี่
ค่ะพี่น้อง
เยอะแยะเยอะแยะ
ตอนนี้เรากำลัง
เออนั่นล่ะเขาหากินเขาหากิน
แจกพี่แจกน้องกินเนาะค่ะ แจกพี่แจกน้องกินเพราะว่า
ของกู
เรากินบ่บ่หมดเอาผักมาใส่ให้เลาแหน่สารยายปูน่ะ
รักดิ
เขาเจ้าคนละหม้องเด้ได้ไหมของยายปูไหม
คนละหมอ
กะหล่ำอิหยังก็ใส่ให้เลา
แต่งให้เมียเลยติ
เออ
ครับผม
ไปส่งให้เราได้เนี่ย
ครับครับครับ ขอบคุณครับ
ก็สิบอกว่าผัวแต่งให้เราก็สิได้กินแซ่บ
อืมแล้วก็สิยิ้มเปื่อยเปื่อยเอาแบ่งออกอีกมันหลายโพดนั่นน่ะ
กินบ่เบิดหลายปานนั้นดอก
ตัวมันกินให้ผมก็ดีใจแล้ว
อืม <laughs> ตาสวดมกกอกมกกอกอยู่ไสแหล้ว
มันมีผัก
บ่มี
ไปใส่ที่บ้านเนาะ
อยู่เฮียนล่ะคันบ่อยู่หั่น
อืม
ค่ะพี่น้องหมดหม้อแล้วค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะค่ะพี่น้องผู้ใดมาทันก็ทัน <laughs> แต่อีกอยู่ดอกเส้นเฮายังอยู่
เอาคือว่านั่นคือว่ายายอันพันล่ำสามถุงกันนะ
เอาน้ำเข้าอีกถุงนึงเลยเด้อ จ้ะน้ำใส่เนาะ
ลำพันแม่นฟังลำ
อันนั้นเลยเดี๋ยวจะถุง เดี๋ยวสอง
ค่ะพี่น้องเส้นเฮาก็เหลือส่ำนี้ค่ะเส้น
อันนี้ของอ่าลำพันธ์
เออคือเอาวันละสาม
ถ้าเส้นเหลือเฮาก็สิไปผัด
เอาก็จีนกูก็บ่เก็บ
เอาไปผัดเนาะค่ะ
โอ้เห็นกระเจ็บตัวครับ
ล้อรถสิเหยียบมันสิรั่ว
เอาถุงไง
ปื๊ด <laughs> เป็นเกาเหลาติ <laughs> เอาเข้าเนี่ยถ้าบอกเอาก็ได้ผัก
อันนั่นละพระอิ่ม
คันเฮาสิเอาหน่อยก็บอกเฮาหลายๆคันเอาหลายก็ว่าเอาโพด
โอ้ พี่น้องมันก็คักโพดเบิ่งดูก็บ่แบ่งไว้ให้หมู่เอานำเบิ่งดู
เอาเมียบัดนี้เนาะผู้ใดสิบ่ฮักเมียเจ้าของ
เออก็ว่าอยู่ล่ะ
เอา ผู้ใดว่าตะกั่วข่อยก็ว่าทองคำเด้เมียข่อยเด้
บ่ได้ว่าขี้ข้อยก็ว่าทองคำแม่นบ่เมียเนาะไผสิบ่รักคือว่าบ่
เห็นบ่อันบักอันนั้นยายนั่นอายุหกสิบสี่ปีไปเอาผัวอายุ ไปเอาผัวอายุสี่สิบกว่าปีบ่
เอารอบเดียวคุ้มเลยเฮา
มาเรียน
โอ้ผมจะเอาใส่ถุงเลย
ว่า
อ่ามาหลายแท้
จะได้เห็นแต่ยายมาหาขอทานเหมือนกัน
ปื๊ดพี่น้อง
ละ ใส่ถุงไปเลย
อันนี้ของปลาลำพันธ์
เออเอาผักใส่เลาแหน่
ตรงนี้ลำพันก่อนนี่นี่ผมใส่แล้ว
กะหล่ำใส่เลานำ
โอ้เฮ็ดเฮ็ดไปน้ำกันมาได้เท่เดียว
แม่นให้เลาไปส่ง
กินหมูเลย
เส้นทางเดียวกัน
อ๋อ
ก็นี่นี่ขามากินอะไรกันไม่ว่าหรอก
เออจงไว้เจ้าของกินนำแหน่
เนาะ
ห่าเที่ยเจ้าเบิ้นอีก
ท้องบกแล้วเด้นี่ที่เบิ้ลอีกสองคือเก่าเด้
อืม
เอาน้ำเขาเด้เอาอีกถุงนึงเอาน้ำมัน
ถือไว้อีกแต่มันเหลือเราก็ไว้จะกิน
ต้มเลย อ่ามันต้ม
เนี่ยยังอีกอยู่ตั่วนี่
ตก ถุงนึง
เจ้าของก็ไว้แต่กินนำ
เอากระตามาใส่บ่อนคือ
อีกหลายถุงอยู่
อืม
ถุงกัน
โอ้ย
กระดูกหมูใส่สุถุงก็และล่ะ
บ่อันเพิ่นเพิ่นเอากระตามาใส่มันบ่ฮ้อนบ่กันเลย
ตักพอไปเลยจะใส่ถุงนะบ่
โอเคค่ะพี่น้องคลิปนี้ฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะเนาะ
บ่คิดว่าสิได้เฮ็ดหลายปานนี้
ฝาก พี่น้องผู้ใดอยากกินก็มากินเด้อค่ะบ้านแพงเนาะค่ะมื้อนี้เนาะค่ะฝากกดไลก์กดแชร์ขอบคุณพี่น้องที่เบิ่งจนจบคลิปเนาะค่ะ
เอา
บ๊ายบาย